เป็นไปได้ไหมที่นาทีนี้ LISA แบล็คพิงค์แค่ต้องการพักการเป็นศิลปินไอดอลไปแล้ว กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ จากที่เห็นวันนี้จะบอกไม่ต่อสัญญาก็ดูชัดเจน สัญญาที่หมดไปก็น่าจะเซ็นใหม่แล้ว การเดินทางวันนี้ก็คงจะมีคนของค่ายใหม่มาคนมาดูแล แต่นี่ไม่เคยเหมือนไม่ได้เซ็นสัญญากับค่ายไหนเลยราวกับคนจะหยุดพักงานวงการสักระยะ งานที่ปารีสเหมือนแค่เพราะน้องชอบการแสดงที่ได้ไปชม และอยากลองเรียนรู้การเต้นสไตล์คาบาเร่จากต้นกำเนิด เหมือนอยู่ในจุดที่อยากทำสิ่งที่อยากทำเฉยๆ แค่อยากใช้ชีวิตแบบมีความสุข อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในนิตยสารเล่มล่าสุด มีความรู้สึกแบบนั้น มีใครคิดเหมือนกันไหมนะฮะ ไปดูกันหน้าฝั่งความเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า เข้าใจว่าถ้ามองตอนนี้ที่น้องไม่มีงานใหม่ๆ เหมือน member คนอื่นๆ และไม่มีบอดี้การ์ดเหมือน member ที่สนามบินวันนี้ทำให้คิดแบบนี้นะฮะ คนของค่ายใหม่ YG ยังออกมาบอกยังเจรจาอยู่เลย ทั้งที่เรื่องจริงคิดว่าน้องบอกปฏิเสธ YG ไปแล้วแน่ๆ และน้องคงให้เกียรติ YG มากกว่า เลยไม่ออกมาพูดหรือแสดงออกใดๆเรื่องนี้ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม คงไม่ถึงขนาดลาวงการหรอก อายุยังไม่มากเท่าไหร่ แล้วที่ไปรับงานที่ปารีสก็เพราะ passion เรื่องเต้นนั่นแหละ ตอนนี้เป็นภาวะสุญญากาศ พอ LISA น่าจะกำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่อยู่ใจเย็นๆกันก่อนนะฮะ จะรีบรับงานไปทำไม ถ้าสัญญามันเอาเปรียบ หักส่วนแบ่งเยอะค่ายถีดไม่ดี ตอนนี้น้องน่าจะกำลังเลือกอยู่ว่าจะร่วมงานกับที่ไหน ดังขนาด IG 100 ล้าน เราไม่คิดว่าน้องจะย่ำแย่ถึงขนาดไม่มีบริษัทไหนติดต่อมาเลยเดาเล่นๆคือภายในปีนี้ LISA อาจจะไม่รับงานเลย แล้วค่อยไปรับงานปีหน้า ตอนสัญญาเรียบร้อยแล้ว อีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีแล้วนะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม คิดว่าสมาชิกในวงคุยกันแล้วว่าอย่างไร และ LISA น่าจะชัดเจนแล้วว่าไม่ต่อ แต่คิดว่าน้องคงยังไม่ได้เซ็นสัญญาใหม่กับใคร YG ถึงพยายามยื้ออยู่เผื่อมีความหวัง คิดว่า YG น่าจะประกาศเรื่องสัญญาแบล็คพิงค์วันเดียวกับวันประกาศเดบิวต์นะฮะ น้องคงพักผ่อนและเปิดตัวอย่างเร็วปลายปีหรือว่าต้นปีหน้านะฮะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ไปต่อกันที่ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เป็นไปได้นะมีอะไรบ้างล่ะที่ LISA ยังไม่ได้ใน K-POP แล้วใครที่ตามน้องตั้งแต่แรก จะบอกเลยว่าเหนื่อยแทนน้องมากๆ ชีวิตเจออะไรมั่งก็ไม่รู้ ถ้าเจอผู้ชายดีๆสักคนที่พร้อมจะดูแล ขอแต่งงานเป็นเราๆก็จะแต่งเลยเหมือนกัน อายุน้องก็จะ27 ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้หมดละเวลานี้นะฮะ ระดับ LISA ถึงไม่มีค่ายสร้างบริษัทมารับงานเองเลย ก็มีแต่คนอยาก collab ด้วยกันทั้งนั้น ทำช่องลิลลี่ฟิล์มเล่นๆ ก็มีเงินใช้ตลอดไป น้องตอนนี้คงเอาแต่ความสุข ขอความสบายใจไปที่ตั้งมากกว่า รอจบ Crazy House ก่อน อาจจะมีการประกาศใดๆเพิ่มเติม อย่าได้หวังว่า YG จะประกาศอะไร เพราะไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้ค่ายก็เสียหายทั้งนั้น แต่เห็นข่าวว่าสมาชิกบามอนหายไปคนนึง ไม่แน่ใจว่าจะออกจากวงหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงค่ายก็อักแน่ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ใจเย็นนะหลายๆคนเลยช่วงนี้อาจจะช่วงรอยต่อสัญญาอีกแบบเข้าใจอารมณ์คนทำงานมาตลอดป่ะช่วงเปลี่ยนงานจะมีอยู่ช่วงนึงขอเที่ยวให้ฉ่ำปอดก่อนแล้วกลับไปทำงานบางคนคิดอะไรไปไกลมากขนาดเรื่องมีครอบครัวโน่นนี่นั่นคือLISAเป็นคนหนึ่งนะฮะ ด้วยอายุตอนนี้มันอาจจะยังไปได้ในสายไอดอลแต่ก็ควรหาแนวทางใหม่รองรับเช่นไปทำอะไรที่ดูโตขึ้นจากนี้เป็นไอดอลได้อีกไม่เกิน3ปีกระแสน่าจะซาวงใหม่มาตลอดอาจจะเบนไปสายศิลปินไปอินเตอร์แบบหนักๆไม่อยากให้พักสายบันเทิงแต่อยากให้พักจากเซรีนและเชียร์ไม่ให้รับแบรนด์ไหนด้วยเดิน way สายเซเลบไปเลยนะฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เหนื่อยก็พักหนักก็วางLISAอาจจะอยากใช้ชีวิตชิลๆสักระยะแต่จะให้ออกจากวงการเลยมันก็คงจะไม่ใช่หรอกผมเชื่อว่ามันยังมีอีกหลายสิ่งที่LISAอยากจะทำอย่างเช่นช่วงนี้เห็นน้องใส่แบรนด์หลากหลายชิ้นLISAอาจจะไม่อยากผูกติดกับแบรนด์ไหนอยากแต่งตัวตามใจฉันมันก็ดีนะบางครั้งเราอาจจะก้าวช้าลงสักนิดเพื่อชื่นชมทัศนียภาพข้างทางเพราะปลายทางเราไม่มีทางรู้เลยว่าต้องเจอกับอะไรสู้ดื่มด่ำกับมันนะตอนนี้ดีกว่าต้องมาเสียดายในภายหลังอ้าวออกทะเลแล้วผม <laughs> ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ทำไมหลายคนดู panic ดูกังวลว่าLISAจะไม่มีงานจังนี่คือคนที่ดังที่สุดในวงนะรายได้เยอะที่สุดถึงจะได้ส่วนแบ่งจากค่ายน้อยกว่าเพื่อนเวลาจะอันดับเรื่องรายได้LISAคือติดโผเทียบเท่านักแสดงหรือไอดอลที่อยู่มานานของเกาหลีนะเมมอื่นไม่ติดเพลงก็พันล้าน IG ทรงอิทธิพลในวงการทั้งเอเชียและอเมริกาคนแบบนี้นะที่จะไม่มีงานจะออกจากวงการโอ้ยไปกันใหญ่แล้วแสดงว่าที่เกามันพยายามสร้างภาพให้น้องดู drop มันได้ผลเหมือนกันนะอย่าไปว่าตามมันเลยใจเย็นนิดนึงช่วงนี้มันสุญญากาศเพราะเราว่าLISAดูให้เกียรติ YG อยู่กับรายละเอียดที่ใหม่ยังไม่ลงตัวหรือเปล่าจะเซ็นกับที่ใหม่ก็คงต้องมีรายละเอียดเยอะไม่เหมือนคนที่ต่อกับที่เดิมหรือไม่อาจโดนตุกติกอะไรหรือเปล่านะฮะโดนเล่นข่าวกดดันขนาดนี้หรือไม่น้องก็อาจจะจัดใหญ่เปิดสตูเองเลยก็ได้ยังไงไม่มีทางจมหายแน่นอนรอดูยาวๆได้เลยนะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ส่วนตัวคิดว่าน่าจะอยากทำงานอินเตอร์ที่หลากหลายมากกว่าเพราะที่ผ่านมามีโอกาสอยู่แต่มันเหมือนโดนค่ายบล็อกนะฮะอาจจะเรื่องการ keep วงหรือการกีดกันก็ว่ากันไปดูทรงแล้วLISAน่าจะอยากไปทางเซเลน่าโกเมสคือเป็นได้ทั้งไอดอลนักร้องนักแสดง IT girl และเซเลบคือทำเพลงมาขายดังบ้างไม่ดังบ้างแต่นางมีอิสระในการทำงานเป็นตัวของตัวเองเพลงไม่ดังก็ไม่แคร์หรือบางทีดังนางก็ไม่แคร์อารมณ์ทำแล้วชอบหนูก็ดีใจ <laughs> แล้วมูลค่าตัวสูงมากค่าโพส IG ขายสินค้า1ตัวต่อ1โพสต์ราวๆ 1.7 ล้านดอลลาร์ซึ่งLISAตอนนี้อยู่ที่ราวๆ 5.7 แสนดอลโอเคน้องอาจจะไม่ดังเท่าเซเลน่าโกเมสถ้าเทียบกันดังตัวต่อตัวแต่อนาคตก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปอันที่จริงน้องต้องได้รับโอกาสมากกว่านี้อีกนะฮะแต่ค่ายก็จุดๆๆนะฮะ ไปต่อกันในความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม เคยพูดแล้วว่าน้องไม่น่าจะออกจากวงการบันเทิง แต่จะเน้นรับงานตามใจฉันมากกว่า แต่ออกจากวงการไอดอลแน่ๆ คือยังไงล่ะ เหมือนจะไม่จำกัดตัวเองว่าเป็นไอดอลอีกแล้ว แต่จะเป็นศิลปินที่ครีเอทีฟงานของตัวเอง เลือกงานเอง เอาแบบที่ทำแล้วมีความสุข มี passion ที่จะทำ เน้นความสุขของตัวเองเป็นหลัก ไม่เน้นเงิน ไม่เน้นชื่อเสียง งานคาบาเร่เนี่ยคือใช่เลย น้องคงอยากเรียนรู้การเต้นแบบคาบาเร่ แล้วก็ทำได้ดีถึงขนาดขึ้นโชว์กับคณะ คงเป็นการออกจาก comfort zone ของตัวเอง ที่จีนคือเละด่ากันสนุกปาก นี่คิดว่าน้องรู้ดีว่าคงโดนกระแสแบบนี้ แต่ก็คงไม่สน ไม่ได้ไปเต้นบนหัวใคร <laughs> แบบฉันมีความสุขของฉัน คือมันมีความ rebellion ในงานชิ้นนี้ มันคือสัญลักษณ์ไม่ใช่แค่การแสดงอย่างเดียวนะฮะ ไปต่อกันที่ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม จะบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เชื่อว่าน่าจะนิ่งนิ่งๆยาวไปเลยนะฮะเหงาบิ้งเลยแหละ เพราะวงก็ต่างคนต่างไป โอกาสออกมาแทบจะ 90% แน่นอน ถ้าต่อมันประกาศไปเป็นชาติแล้ว ทีนี้ก็มาดูว่าจะต่อในนามวงไหม ที่อาจจะมารวมกันตัว ที่อาจจะมารวมตัวกันได้นะฮะ <laughs> มีงานต้องการแต่ด้วยความดังของสี่สาว แถมสัญญาค่ายใหม่ๆจะให้คิวอีกไหม โอ้ยวุ่นวาย เพราะสี่สาวก็ดังหมด งานก็วิ่งรัวๆ4คน จะมารวมตัวกันอีกทีมันเป็นเรื่องยาก หรือถ้าได้ก็ต้องดูคิวงาน เพราะการทำอัลบั้มใหม่วงแบล็คพิงค์มันใช้เวลายาวเลยไหนจะทำเพลงเดินสายคอนรอบโลกอีก คือหายไปเลย1กว่าหรือ2ปี แล้วเอาตรงๆ ค่ายใหม่ของสี่สาวจะยอมไหมล่ะ หายไปจะ2ปีเพื่อไปรวมวง อ้าว แล้วค่ายใหม่ได้อะไรตอบแทน เอาตรงๆเราบอกเลยว่ามันวุ่นวายมากๆ เพราะอะไรเหรอ เพราะสี่สาวเขาดังมากไง ไม่เหมือนวงบอยแบนด์ K-POP ที่แยกย้าย แล้วมารวมวงอีกที ที่กระแสความนิยมลดลง และดังไม่เปรี้ยงทุกคน เวลามารวมกันมันก็มีคิวว่างพอ แต่ใช้ไม่ได้กับสี่สาวแบ็คพิงค์เพราะเธอคิวทองทั้ง4หมดนะฮะ งาน GPA ก็มีตลอด มีกระแสตลอด มันเลยเป็นเรื่องยากมากๆ ที่สี่สาวมาจะรวมวงแบ็คพิงค์ได้ง่ายๆ ค่ายใหม่สี่สาวจะยอมไหมเทคิวงานจะตรงกันไหมนะฮะ วงแบ็คพิงค์คือวงระดับโลกมาก ไม่ใช่ไก่กาแล้ว การมารวมวงอีกทีไม่ใช่เรื่องง่ายบอกเลยนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ